แล้วพอลูฟัสอยู่กับดีน่า2 ต่อ 2 ลูฟัสก็ถามเลย เจ้าเป็นใครกันแน่ ที่เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นเสนาธิการและลูกน้องของเรานั้น เจ้าโกหกสินะ โดยดีน่าก็บอกว่าถูกต้องค่ะ ดิฉันแค่รู้ว่าในหอคอยนั้นมี NPC ที่ setting เอาไว้แบบนั้นแบบพอดิบพอดี ก็เลยตีเนียนไปค่ะ และด้านลูฟัสพอได้ยินปุ๊บลูฟัสก็บอกว่า NPC งั้นเหรอ การที่เธอรู้จักคำนี้เป็นเพราะเธอคือผู้เล่นสินะ แต่ดีน่าบอกว่าไม่ใช่ค่ะ ถ้าพูดให้ถูกก็คือดิฉันเป็น Test Player ที่ถูกทางบริษัทเกมจ้างมาให้ทดสอบเผ่าพันธุ์ใหม่ เผ่า Half Elf ที่จะทำการอัปเดตใน patch ถัดๆไปค่ะด้านลูฟัสก็กระจ่างแล้ว แบบนี้เองสินะ ถึงรู้สภาพภายในหอคอย ด้านดีน่าก็บอกว่าใช่ค่ะ ความจริงแล้วแค่ใช้คอมของบริษัทเกม ก็สามารถแอบส่องข้อมูลอิทธิพลของผู้เล่นที่มีต่อตัวเกมได้ค่ะ ตอนนี้ลูฟัสเริ่มปะติดปะต่อหลายสิ่งหลายอย่างได้แล้ว ลูฟัสจึงพูดขึ้นมาว่าแบบนี้เองสินะอาเลียสและลีบราจึงจำเจ้าไม่ได้ ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้าไม่เคยเป็นพรรคพวกเราตั้งแต่แรก นี่เจ้าคงใช้เวทมนต์ปรับเปลี่ยนความทรงจำทำการปรับเปลี่ยนความทรงจำของอาเรียสสินะ ส่วนลีบราเวทมนต์แบบนั้นคงใช้ไม่ได้ผลกับโกเลม ด้านดีน่าพอได้ยินก็บอกว่าถูกต้องค่ะ ส่วนไอโกคิลอสนั้น ดิฉันค่อยๆ ปรับความทรงจำของไอโกคิลอสตั้งแต่ตอนที่อยู่ปราสาทของเผ่าเทพมารค่ะ เพราะดิฉันสามารถเข้าออกปราสาทเทพมารได้อย่างอิสระในฐานะของหนึ่งในวันทั้ง7วีนัสแห่งทองค่ะพูดจบดีน่าก็เปลี่ยนสีผมตัวเองให้กลับไปดังเดิมนั่นคือสีทองทั้งนี้ลูฟัสก็ถามดีน่าว่าแล้วเจ้าเปลี่ยนความทรงจำของเราไปมากน้อยแค่ไหน ดีน่าจึงบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เพราะอีโก้และอัตราของคุณนั้น มันยิ่งใหญ่เกินกว่าดิฉันจะแทรกแซงได้ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ หากจะเปลี่ยนความทรงจำของท่าน อาจต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปี ด้วยเหตุนี้เองดิฉันก็เลยอาศัยแผน ปลอมตัวเป็นเสนาธิการเพื่อจะได้อยู่ข้างตัวท่าน และคอยชักนำให้ท่านไปต่อสู้กับเผ่าเทพมารแต่ไม่นึกเลยนะคะว่าท่านเป็น player แบบนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อแผนแรกมันล่ม ดิฉันใช้แผน 2 ก็ได้ นั่นคือการกำราบคุณณตรงนี้และทำให้คุณกลายเป็นลูกน้องดิฉันค่ะด้านลูฟัสพอได้ยินก็พูดว่าฝีมืออย่างเจ้าจะทำได้งั้นเหรอเลเวลแค่300เนี่ยนะด้านดีน่าพอได้ยินก็ขำเลย status อันนั้นเหมือนเป็นของปลอมอยู่แล้วสิคะพูดจบดีน่าก็โชว์ status ของจริงให้กับลูฟัสดูจนลูฟัสเห็นว่าเลเวลของดีน่านั้นคือ 1,000 เท่าลูฟัสเลย และแล้วดีน่าก็เผยร่างจริงพร้อมกับสร้างเขตแดนล้อมรอบลูฟัสไว้ ก็จะยิงแสงสีทองเป้เข้าให้หมายจะกำราบลูฟัสให้ได้ แต่ลูฟัสไม่เป็นไรยังทนได้ ดีน่าจะทำการอ้า แขนออกและเรียกกริชสีทองจำนวนมหาศาลออกมาโจมตีลูฟัสแต่ว่าลูฟัสก็ใช้ปีกกันเอาไว้ได้พร้อมกับคิดในใจว่า โดนแบบนี้เข้าไปไม่จะเป็นเราก็เสีย damage บ้างสินะ งั้นเอาแบบนี้ละกันคิดจบลูฟัสก็สยายปีกจนกริชสีทองมันกระจายสะท้อนกลับไปหาดีนะแต่ไม่โดนมันเฉียวไปนิดเดียวแต่ว่าลูฟัสก็เริ่มโจมตีบ้างโดยการใช้สังเคราะห์ทำการสังเคราะห์ดาบขึ้นมามากมายและใช้ดาบนั้นโจมตีดีนะแต่ดีน่ามันเล่นง่ายมากเลยมันได้ใช้ X Gate เปิดประตูวาร์ปดูดดาบเข้าไปจากนั้นก็เปิด X Gate อีกครั้งไปทางลูฟัสจนดาบของลูฟัสสะท้อนไปหาตัวลูฟัสเองแบบ 360 องศาทำให้ลูฟัสต้องบินขึ้นฟ้าและพุ่งไปหาดีน่าทว่าดีน่าก็หนีด้วย X Gate อีกแล้วเสร็จก็ได้ใช้อักโซเวทน้ำทำการสร้างฝนเทียมให้ร่วงลงสู่พื้นดินจนมีพฤกษานับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นจากดินและโจมตีใส่ลูฟัสทำให้ลูฟัสรำคาญนะจึงได้ใช้ท่าลูกเตะดาวตกเตะป้าเขาให้รากไม้พังหมดจากนั้นลูฟัสก็ไปหาดีน่าทว่าดีน่าใช้ X Gate หลบอีกแล้วทว่าพอดีน่าวาร์ปเข้า X Gate ปุ๊บดีน่าต้องตกใจเพราะลูฟัสอ้อมมาด้านหลังและต่อยแป้งเข้าให้แต่ลีน่าหลบได้แบบฉิวเฉียดและต่อยสวนลูฟัสไปทีหนึ่งแปะทำให้ลูฟัสพูดขึ้นมาว่าไม่ได้ผลหรอกเจ้าคือนักสู้สายจอมเวทพลังงานของเจ้าเนี่ยมันทำอะไรข้าไม่ได้สักนิดพูดจบลูฟัสก็ต่อยแป้งอีกครั้งคราวนี้เข้าเต็มๆดีน่าพุ่งลงพื้นแต่ก็ตั้งหลักลุกขึ้นยืนได้พร้อมกับพูดว่าสมแล้วที่เป็นลูฟัสบาฟาวการโจมตีเมื่อกี้ครั้งเดียวสร้างความเสียหายได้มากขนาดนี้ทว่าจากนั้นจู่ๆลูฟัสก็พูดขึ้นมาว่าดีน่าเจ้าเอาชนะเราไม่ได้หรอกแม้จะมีเลเวล 1,000 เหมือนกันแต่เจ้าไม่เคยมีประสบการณ์การเล่นเกมจริงการที่เจ้าโดนหมัดเมื่อกี้ของข้าเข้าไปทำให้ข้ารู้ว่าเจ้ารู้จักทางหนีทีไล่ของผู้เล่นสายเวทที่ต้องเจอกับนักสู้สายประชิดในการเล่นทดสอบเจ้าคงแค่เล่นไปเรื่อยและไม่ได้พยายามดันให้สุดแบบพวกเรา player ตัวจริงแม้ตัวเลขเลเวลของพวกเราคือ 1,000 เท่ากันแต่ความสามารถมันต่างกันราวฟ้ากับเหวดังนั้นพอเถอะแม้เจ้าจะหลอกเราก็จริงทว่าเรื่องที่เจ้าคอยช่วยเหลือเรามาโดยตลอดมันก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันดังนั้นข้าจะมองข้ามทุกอย่างไปซะส่วนเจ้าลองเล่าเหตุผลที่แท้จริงให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไมเจ้าต้องใช้วิธีอ้อมโลกขนาดนี้ด้านนีน่าก็เงียบไปแป๊บหนึ่งก็จะพูดกับลูฟัสว่าคิดว่าตัวเองชนะแล้วงั้นเหรอเขาพูดแบบนั้นอะเอาไว้โดนท่านี้แล้วค่อยพูดละกัน X Gate ด้านลูฟัสก็งงเลยดีน่าใช้ X Gate เรียกอะไรออกมาอัญเชิญงั้นเหรอจากนั้นจู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างปรากฏออกมาจาก X Gate บนฟากฟ้าและสิ่งนั้นก็คือดาวตกถูกต้องแล้วดีน่าเรียกดาวตกออกมาไม่สิต้องเรียกว่าอุกกาบาตขนาดยักษ์แล้วมันใหญ่มากขนาดที่ว่าหากร่วงลงมาแล้วก็เมื่อกะละหอนไม่รอดแน่ ทางนี้ดีน่าก็ดีเข้า X Gate แล้วบอกลูฟัสว่าลองรับมือเลยนะคะงั้นดิฉันไปก่อนค่ะ bye ดีน่าก็วาร์ปหนีไปดูสถานการณ์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆพร้อมกับพูดว่าเอาละลูฟัสบาฟาวคุณจะทำยังไง ด้านลูฟัสนั้นตอนนี้คิดในใจว่าแปลกจังแฮะทำไมตัวเราไม่รู้สึกกลัวเลย มันราวกับว่าลูฟัสในร่างเราพยายามบอกว่ารับมือได้ จากนั้นลูฟัสก็บินขึ้นฟ้าพร้อมกับใช้ท่าไรเดอร์ไม่ใช่ Iron Shoot บวกกับเจาะเกราะทำการเตะอุกกาบาตแป้งจนอุกกาบาตขนาดยักษ์ระเบิดบึ้มกลางท้องฟ้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดีน่าแม่งตกใจเลย อีแบบนี้แล้วใครมันจะไปสู้ได้อะสมแล้วจริงๆจากนั้นลูฟัสก็ไปหาดีน่าและได้พูดกับดีน่าว่าเอาล่ะคราวนี้เล่าให้เราฟังได้แล้วใช่ไหมซึ่งดีน่าก็บอกว่าค่ะดิฉันเป็นฝ่ายแพ้จากนั้นดีน่าก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยถูก summon มายังโลกใบนี้หลังจากลูฟัสบาฟาวโดนผนึกแต่ที่น่าแปลกคือที่โลกใบนี้นอกจากตัวละครที่ถูกบันทึกไว้ในนวนิยายไม่ได้มีตัวละครของผู้เล่นตัวอื่นอยู่เลยราวกับว่าโลกนี้ไม่ใช่โลกแห่งเกมแต่เป็นโลกที่ถูกทำให้เหมือนโลกในนวนิยายซึ่งพอลูฟัสได้ยินเรื่องนี้ลูฟัสก็ตกใจหากเป็นแบบนั้นจริงแสดงว่าตัวละครที่เป็น player แทบจะไม่มีตัวตนอยู่เลยเนื่องด้วยระบบนวนิยายของ X-Gate นั้นนอกจาก NPC ตัวหลักมันจะมีการดึงเอาตัวละครของผู้เล่นให้มี setting เป็นส่วนหนึ่งของโลก X-Gate ราวกับตัวละครของผู้เล่นนั้นเป็น NPC ตัวหนึ่งของเกมเลยแต่ตัวละครที่ถูกเลือกแบบนั้นมันมีน้อยยิ่งกว่าน้อยบางทีโลกใบนี้คงมีแค่ตัวเธอและดีน่าที่เป็น player ก็เป็นได้เพราะขนาดเมกุเลสหรือเมรักซึ่งเป็นตัวละครของผู้เล่นที่ถูกนำมาใส่ในระบบนวนิยายมันยังเป็นแค่ NPC เลยแบบนี้วีรชนคนอื่นๆก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันทั้งนี้ดีน่าก็บอกว่าในช่วงเวลา 200 ปีที่ผ่านมาเธอเนี่ยยังไม่เคยเจอ player คนอื่นเลยมันก็เลยทำให้เธอเหงามากตัวละครที่เธอเคยคิดว่าเป็นเพื่อนของเธอนั้นมันก็กลายเป็นแค่ NPC และถึงแม้ตัวละครเหล่านั้นมันจะกลายเป็น NPC ไปแล้วแต่พอดีน่าก็เห็นตัวละครเหล่านั้นต้องตายไปต่อหน้าต่อตาเพราะอายุขัยและเหตุบางอย่างมันก็ทำให้ดีน่าเสียใจเพราะตัวละครเหล่านั้นเคยเป็นเพื่อนเธอหนำซ้ำประเทศที่เธอรักจะถูกเผ่าเทพมารโจมตีอีกด้วยเหตุนี้เองเธอจึงอยากกำจัดราชันเทพมารให้สิ้นซากแต่ฝีมือของเธอเนี่ยสู้มันไม่ได้แน่นอนดีน่าจึงแฝงตัวเข้าไปอยู่กองทัพเทพมารในฐานะหนึ่งในวันทั้ง7เพื่อจะชะลอแผนการโจมตีดินแดนมนุษย์ให้ช้าลงจนไปถึงวันที่เธอได้พบกับท่านลูฟัสเธอจึงคิดในใจว่าโอกาสมาถึงแล้วหากเป็นลูฟัสบาฟาวแล้วก็ลูฟัสมาฟาวต้องสามารถชนะราชันเทพมารได้อย่างแน่นอนจากนั้นก็เป็นไปตามที่ทุกคนทราบซึ่งพอลูฟัสได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดลูฟัสก็ถามดีน่าว่าดีน่าเธอเป็นศัตรูกับฉันหรือเปล่าดีน่าก็เลยบอกว่าเปล่าค่ะแต่ว่าการที่ฉันพยายามหลอกใช้ท่านลูฟัสมันก็เหมือนกับการตั้งตนเป็นศัตรูดีน่าพูดจบปุ๊บลูฟัสพูดขึ้นมาว่างั้นก็ช่างเหอะเจ้าจงกลับมารับใช้เราต่อไปซะดีน่าแม่งร็อกเอะเลยหมายความว่าไงคะลูฟัสจึงบอกว่าก็เรื่องในคราวนี้เรายกโทษให้ยังไงเล่าว่าก็ตามจริงเจ้าก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราหนำซ้ำยังคอยช่วยเหลือเราจนเราได้พบกับบรรดา12จากราศีสวรรค์ด้วยดังนั้นดีน่ามาด้วยกันกับเราซะจงใช้พลังและความสามารถของเจ้าทำประโยชน์ให้กับเราเถิดดาดีน่าเนี่ยกระซึ้งจนน้ำตาแทบไหลก่อนจะพูดขึ้นมาว่า คุณเนี่ยเป็นไปตามที่ดิฉันคิดไว้ไม่สิยิ่งกว่าที่ดิฉันคิดไว้ซะอีกนะคะกะไว้แล้วเชียวว่าคนที่จะสามารถเอาชนะราชันเทพมารและรวมทวีปให้เป็นหนึ่งได้มีเพียงแค่ท่านจริงๆด้วยค่ะดิฉันขอน้อมรับราชโองการค่ะองค์ราชาของดิฉันท่านลูฟัสมาเฟลจนกว่าถึงวันที่เอาชนะราชันเทพมารได้ให้ดิฉันได้เป็นเสนาธิการของท่านต่อไปเถอะนะคะซึ่งลูฟัสก็บอกว่า ฝากด้วยนะดีน่าก็คุกเข่าเลยพร้อมกับบอกว่ารับบัญชา และแล้วดีน่าก็กลายเป็นพวกอย่างสมบูรณ์ แต่สักพักลีบราเข้ามาทุกคนบินมาพร้อมกับตะโกนว่าท่านลูฟัสเจ้าขาอุกกาบาตเมื่อกี้คืออะไรเหรอเจ้าขาลูฟัสนี่ก็ลืมไปเลยชิบหายเวียตอแหลเรื่องดีน่ายังไงดีวะเนี่ยลูฟัสก็เลยบอกว่าอ๋อมันมีพลังลึกลับโจมตีมาแต่ฉันจัดการไปแล้วซึ่งลีบราก็บอกว่าเธอเป็นท่านลูฟัสแต่คราวหน้าหากมีเหตุการณ์แบบนั้นได้โปรดเรียกใช้ผู้ดิฉันได้เลยนะคะจากนี้ไปพวกลูฟัสจะเดินทางต่อเพื่อไปหาพาเทนอสแต่ก่อนไปลูฟัสก็ถามข้อมูลจากไอโกเครอสว่าไอโกเครอสมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ12จากราศีสวรรค์คนอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่ไอโกเครอสจึงบอกว่าตอนนี้1ใน12จากราศีสวรรค์สกอร์ปิอุสแห่งราศีพิจิกได้ไปสังกัดอยู่เผ่าเทพมารจนกลายเป็นอสูรแห่งความแค้นไปแล้วนอกจากนี้เลออนแห่งราศีสิงห์ก็ตีกับ1ใน7วีรชนผีดูดเลือดเบเดโทนาชทำเอาลูฟัสคิดในใจว่าแม่งเอ้ยไม่ว่าใครก็ไม่อยากไปยุ่งเลยอะมีแต่เรื่องโทษจู่ๆไอโกเครอสก็พูดขึ้นมาว่าจะว่าไปก่อนหน้านี้มีข่าวลือในหมู่เผ่าเทพมารด้วยนะครับว่าทางเลวทีนอัญเชิญผู้กล้าสำเร็จแล้วครับลูฟัสก็ตกใจเลยอะไรนะผู้กล้างั้นเหรอซึ่งข่าวลือในเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะในขณะที่ลูฟัสกำลังบุกสุสานนั้นทางเลวทีนที่เคยอัญเชิญลูฟัสมาก็ได้ทำพิธีอัญเชิญอีกครั้งและคราวนี้ได้ผู้กล้าใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นโผล่มาแบบเต็มๆจากนั้นก็จบตอนที่10นะครับสนุกดีเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆแม่งอัญเชิญซับซ้อน <laughs> ดีนะที่ดีน่าไม่กวนตีนอ่ะเราเป็นผู้กันแบบนี้ดีแล้วจริงๆเนื้อเรื่องมันเหลือเยอะเลยนะและเนี่ยเหลือแค่2ตอนจบแล้วหมายถึงจบซีซั่น1อ่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะจบซีซั่นตรงไหนนะครับเอาเป็นว่าเราติดตามชมกันละกันแล้ววันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย